ถึงแยกปตท.มะขามล้มนะครับเลี้ยวขวา วันนี้จะไปรับปืน อุดหนุนปืนคนสุพรรณด้วยกันนะครับ พริ้วลัวหน้าไม้ยิงปลา จริงแล้วก็คือ เอาราง มาเปลี่ยนรางนะครับเพราะว่าอยากได้รางทองเหลือง รางศูนย์ทองเหลืองก็เลย เอากระบอก เป็นไอคอมศูนย์ของช่างออฟ มาเปลี่ยนเป็นรางศูนย์นะครับ รางศูนย์ทองเหลืองทีนี้เราก็สั่งแต่รางดิบ ปรากฏว่า ทางพริ้วลัวเนี่ย บริการให้จบเลยก็คือครบ ทุกกระบวนการก็เลยกลายเป็นว่าไม่ต้องสั่งรางดิบคือเอาท้ายมาเลยแล้วเขาก็เปลี่ยนให้หมดครับ เปลี่ยนประกอบใหม่ทำสีให้ด้วยนะ แต่ว่าใช้อุปกรณ์เดิมของไอคอมศูนย์ตัวเดิม สั่งรางทีแรกแหละวันเดียวได้เลย แล้วก็เลย กลายเป็นว่าเปลี่ยนใจ ก็เลยให้เขาเปลี่ยนทั้งหมดก็ใช้เวลา3วันนะครับ3วัน เปลี่ยนรางทำสี วันนี้ก็มารับ แล้วก็มารับตัว เปลี่ยนรางนะ แล้วก็อุดหนุนไปอีกกระบอกหนึ่งนะเลยกลายเป็นว่าเนี่ย เข้ามารับ2กระบอกเลย <laughs> ก็บ้านใกล้เรือนเคียงก็เป็นพรรคพวกพรรคหมู่ เคยตกปลาอยู่ด้วยกันนะครับกับเจ้าของอ่ะ เจ้าของพริ้วลัว ใครสนใจหน้าไม้ยิงปลานะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ผลิตด้วยอุปกรณ์มาตรฐานและทันสมัยนะครับใช้เครื่องมือทันสมัยมากครับที่นี่ พริ้วลัวหน้าไม้ยิงปลาก็เข้าไปดูที่เพจนะเพจพริ้วลัว หน้าไม้ยิงปลาแล้วก็เป็น Facebook นะพริ้วลัว เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะลงหน้าเฟซไว้ให้ดูครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้เลยครับ จะถึงละ เข้ามาไม่ยากครับมะขามล้ม นี่ครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับเป็นบ้านกึ่งโรงงานมีอะไร ครบอุปกรณ์ จบได้เลยนะอุปกรณ์อะไรทุกชิ้น ตกแต่งซ่อมบำรุง ที่นี่รับทำหมดเลยเนี่ยถึงละ
หนูขอถ่ายรูปนั้นหน่อยหน่อย
ได้ดี ถ่ายนี่เลยก็ได้
ถ่ายตอนรับปืนเหรอ
ใช่
ได้
อ๋อ
เขาชอบผมว่าถือนี้ท่านี้เท่กว่า
อืมมา
น้าหนุ่ยหันไปทางนู้นหน่อยได้ไหมคะ
อืม
คนดังมาเลยเอาปืนลงตามเลยพี่ตามนิดนึง นั่นแหละครับพี่รอเลย รอเลย
หนึ่งสอง ขออีกท่าหนึ่งได้ไหมคะเอาเป็นท่าปืน
นั่นแหละครับพี่ท่านั้นแหละ ท่านั้น
อ่า
ไม่เป็นไรพี่ท่าตัวอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละประมาณนี้
อืม
นั่นแหละครับพี่ รอเลย
หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
ครับผม
หนูขอเอาไปโพสต์นะคะ
ครับจัดเลย
ไอ้นี้เจ้าของไก่ครับพี่จะขึ้นยาง4 เส้น5 เส้นพี่ใช้เต็มที่เลยไก่เคมฟรี
อ๋อ อันนี้มันอะไรนะกระพี้เหรอ
เป็นขี้ของควาย
ไม้มันประมาณไหนมันเทียบกับ
โหมัน แข็งกว่าชิงชัน
เหรอ โอ
แข็งกว่าชิงชัน
้ อัดได้เต็มที่เลย
ใช่เต็มที่เลยเพราะว่าผมที่บอกพี่เป็นได้เต็มที่เลย
ชักเท่าไหร่
70 45 70 45
สบายเลย
ลองดูผมว่าน้ำหนัก ใกล้เคียงกันอาจจะหนัก อาจจะเบากว่าหน่อยหนึ่ง
อ๋อ เบาที่ไหนหรอ
เออ <laughs> ก็ไม่เบา
<laughs> ไม่เบา
ไม่เบาก็พี่ความมันหนักอยู่แล้วพี่
เราก็ไม่รู้ว่ากะพีเขาได้ยินแต่ว่ามันลายมันสวยมันเป็นแบบนี้
โอ้โหพี่มันเป็นไม้ที่หลายคนในฝันนะ
ลายมันใกล้เคียงกับไอ้พวก
ใช่
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ใช่
มะลิอะ
ใช่ใช่มันนี่หนักกว่า
เหรอ
หนักกว่าหนักกว่า มันเป็นไม้ในฝันของใครหลายคน ไม้กระพี้ควาย
แล้วหายากด้วย
ใช่แล้วมันเป็นทั้งลำพี่ มันเป็นทั้งลำ
มัน
ทั้งลายด้วยแล้วก็พันท้ายด้วย
ถ้าไม่สังเกตใครก็ไม่รู้นะว่าไอเนี่ยว่า
แต่ถ้าคนชอบไม้รู้นะพี่
มะลิเขาดูรู้อ่ะ
รู้นะพี่
เราบอกเราก็ว่ามะลิอ่ะ
ไม่ใช่มะลิ
เออ
มะลิต้องแบบนี้ นี่มะลิแดง นี่มะลิ
เราดูไม่ออก
และนี่มะลิดำ
นี่มันก็คล้ายๆกันอ่ะ
ใช่ นะครับ นั่นแหละ
อันนี้ก็ นี่มีใครมารับอ่ะ
ได้ครับ
มารับที่บ้านเหรอมารับที่นี่หรือว่าส่งเหมือนกัน
ส่งกระปดพี่ส่งกระปดน้อยอ๋อมีคนหนึ่งมารับ
คนบ้านเรา
คนบ้านเราใช่
นี่ครับตัวนี้เป็นตัวที่อุดหนุนไปครับ กระพี้เขาควายทั้งลำนะทรงกำคอร่องนิ้วชัก70
45
ปลาย45ปีกก็55นะครับเป็นปีกแต่ง นี่ครับ ตัวนี้อุดหนุนผิวรัวมา1ลำนะครับสวยงามมากเลย นี่ครับกระพี้เขาควายทั้งลำแล้วก็ทั้งพานท้ายครับผม ดูอีกแถบหนึ่ง ลายจัดๆนะครับตัวนี้ รางศูนย์ทองเหลืองนะครับรางเนี่ยเป็นตัวทองเหลืองเหมือนกับตัวที่เรามาเปลี่ยนราง แวววาวหมดเลย <laughs> เป็นทองหมดเลยนะ เซฟทอง เซฟทองรางทองแล้วก็น็อตเนี่ยเป็นน็อตแต่ง หกเหลี่ยมนะแต่งเต็มนะครับแต่งเต็มเลย
มีรู
ปลายก็มีบูททองเหลืองรองสำหรับแขวนนะ สวยจริงๆครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ตัวที่ ผิวรัวรับจบให้ครับเปลี่ยนอุปกรณ์อะไร ใช้อะไรเดิมนะ แล้วก็เปลี่ยนรางให้ ทองเหลืองลง 4.5 มิล วันนี้ก็มาหลับเสร็จ3 วันเสร็จเรียบร้อยทั้งทำสีทั้งอะไรแล้วเรียบร้อยหมดเลยทีแรกก็ตกลงว่าจะมาเอาแค่รางดิบนะครับปรากฏว่า ทำให้เรียบร้อยเลย จบเลยที่เดียว
ครับ
ไอที่ปลามันวิ่งเข้ามากินคือวางไว้เฉยอะไม่ต้องเหวี่ยงอะ วางไว้เฉยแล้ววิ่งมาหา
ได้ เอาถุงให้พี่ก่อน
อ๋อเนี่ยโต๊ะทำกบ
นี่ ใช่วันนี้พนักงาน
เจ๋งเจาะแจ๊ะ
ไม่รู้พี่
นี่ครับตัวนี้ตัวเจ๋งเจาะแจ๊ะไอ้นี่ยังไม่เจาะแจ๊ะเท่าตัวจริง
ใช่ใช่มันเจาะแจ๊ไปเรื่อยอ่ะเจาะแจ๊จนที่แบบบางทีต้องห้ามปามไว้ แต่ห้ามปามไว้นี่มัน ไปเรื่อยอ่ะ
เออไซส์นี้กำลังดี
ไอ้จัดก็ อันนี้ตก2 โอเขาเน้น
อืม
ไปตกเขื่อน
ใช่มันก็เราชอบรุ่นใหญ่เราไม่ชอบไอ้
แต่ถ้าตัวเล็กพี่
เราเหวี่ยงไม่ออก
แต่ถ้าเป็นตัวเล็กพี่ติดใจเลยนะ
เหรอ
โอ้โหพี่มันจะแบบช่วงนี้ปลามันเล็กไง
ผมใจอะไรเงี้ย
ไม่ตกกันดิตัวเล็กอะ
อยู่
เออก็นี่ไงที่เขาตกกันเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
เหวี่ยงไม่ออก เราใช้สายใหญ่
เออ
เหวี่ยงไม่ออกอะไรแบบเนี้ย
2 โอเรามีเปล่าวะเจ๋ง
ฮะ
2 โอเรามีไหม
เออแล้วผมทำไว้เท่าไหร่วะประกอบไว้น่าจะหมดแล้วแหละส่งลูกค้าไป
ใช่ใช่
นู่นไงข้างล่างนู่นไง
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
น่าจะมี 1 โอ
มี 2 โอแต่
อันนี้
แหละ
2 โอเดี๋ยวผมทำให้หลังเดี๋ยวพี่เอา1
เขาเรียกอะไร
โอแล้วก็มีทั้งหมด3รุ่นตอนนี้ที่ทำอยู่
เหรอ โอ้เล็กกว่ากันหน่อย
พี่ชอบสีอะไร
ไม่เน้น
ไม่เน้น
อะไรก็ได้
เอาอะไรก็ได้
ถ้าเห็นชัดๆก็ดีเพราะเจ้าของตาไม่ดีหยิบเหยื่อถูก
เอาไปหลายตัวหน่อยอะพี่
นี่ก็ว่าจะไปเที่ยวเขาแหลมรอ
โอ้เท่าไหร่นี่
น้ำ ขยับหน่อย
ไซส์นี้พี่
เหรอ
กับไซส์2 โออ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ใช่